โยมาอยู่กันในเกม FIFA Online 4 กันอีกแล้ว นะครับผม โอเค มา วันนี้จะมาเปิดแบบไอของ แพ็คจาก Special นะครับ Special Point ไม่ใช่ดิ STAR Point แพ็ค STAR Point นะครับ จะมาเปิดวันนี้ 3 แพ็ค 3 แพ็ครวดเลยนะ แพ็คที่แพงที่สุด 3 แพ็คเลยนะ ผมจะมาเปิดนะครับ วันนี้มาดูว่าจะเป็นไงครับผมของเดือนนี้ประจำเดือนมกราคมนะ โอเค มาดูครับผม อันนี้ผมเก็บมา STAR Point ประมาณกี่วันวะ เดี๋ยวดูก่อนวันนี้วันที่เท่าไหร่26วันนี้วันที่26เก็บมาประมาณ25วัน24 25วันอ่ะ ก็ได้มา148,000นะครับ STAR Point ของที่ได้เล่น rank อะไรประมาณนั้นแหละ ไม่ต้องบอกหรอกนะว่าหามาจากไหนก็คือน่าจะรู้กันอยู่ เล่น rank ทำภารกิจนะครับผมแล้วก็เล่น rank เสร็จมันก็จะมีของให้ลุ้นอ่ะก็ได้เป็น STAR Point มาโอเค ของ STAR Point นะครับ สามารถเอามาซื้อของพวกนี้ได้ปะ อันนี้เป็นเซตนะครับผมเป็นเซตแบบเป็นแพ็กเกจ แล้วก็อันนี้เป็นแพ็คที่ใช้ STAR Point ล้วนๆเลยนะ เป็นแพ็คแบบแพ็คการ์ดให้เราเลือกเปิดอ่ะโอเค นี่นะครับราคาก็ตามนั้น แล้วก็สุดท้ายก็เป็นเงินครับผมเงินที่เอามาแลกได้ก็คือ 120,000ได้ 1,200แต่ผมบอกเลยคนโง่เท่านั้นที่ซื้อแพ็คนี้ครับผม102,000 1,200เนี่ย มาดูวันนี้ครับผมนี่นะอันนี้ 80,000ได้มา 1,500ละ บวกกับอีก200ครับผม 1,700แล้วนะใช้แค่ 80,000ครับผมประหยัดอีก 40,000เนี่ยสองอันเนี้ย120,000นะ 120,000ไอสัตว์ได้ตั้งเท่าไหร่เนี่ยโหเกือบ 3,000 ล้าน โอเคเดี๋ยวผมจะมาจัด3แพ็คนี้นะครับวันนี้นี่นะ แพ็ค diamond แพ็คแบบ gold แล้วก็แพ็ค silver นะครับผม โอเคงั้นก็ไปเลย นี่นะครับเดี๋ยวพาไปดูของก่อนละกัน อันนี้เป็นเงิน 1,500แล้วก็อันนี้100ถึง 2,000นะครับ2ชิ้น แล้วก็ได้เป็น manager card มานิดหน่อยการ์ดตามนี้เลย9 4 3ถึง5อะไรประมาณนี้ดีสุดก็เป็นใบนี้แหละ1 101ลุ้น LN ครับผม1 2ถึง5โอเคซื้อไปเลย แพ็ค 80,000ครับผมแพ็คแรกของเดือนมกราคม นี่เป็นแพ็ค 40,000แพ็คโกครับผมลองลงมาอันนี้ได้เงิน 1,200นะ มีลุ้น LN ด้วยแต่เป็น2ถึง4ไม่ค่อยเท่าไหร่ กุญแจ5ชิ้นครับผมบวกกับเงินอีก 1,200โอเคดีตรงมันได้เงินนี่แหละผมก็ซื้อมาอันนี้เป็นอันสุดท้ายละ อันนี้ก็แพ็ค silver นะครับ เงิน700ล้านแล้วก็มีลุ้นแบบ21 UCL แต่มัน1ถึง5ก็ไม่ได้ลุ้นเหมือนเดิม ถือว่าไม่ได้ลุ้นแล้วกันโอเคซื้อไป3แพ็คครับผมหมดเลย 145,000นะ3แพ็คเนี่ย โอเค มาดีกว่าไปซื้ออันนู้น 120,000ครับผมเดี๋ยวไปเปิดรวมกันเลยนะ เปิดแบบยัดรวมครับผมไม่ต้องสนใจไม่ต้องไปแคร์สื่อ โอเคนี่ครับผมเงินทั้งหมดเดี๋ยวมาเปิดอันนี้ดูดิ ว่ามันได้เท่าไหร่ครับผม100ถึง 2,000เอาไปก่อน250ครับผม อีกอันหนึ่งเท่าไหร่เอาไป405โอเค700ล้าน ก็ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่แต่ก็ขี้เหร่แหละ705ครับผมบวก700ก็เป็น 1,450 1,400บวกกับ 1,500ก็เป็น 2,950 2,900นะ 2,950บวกอีก 1,200ก็เป็น 4,150 ล้านโอเค 4,150นะครับกุญแจ10กุญแจ18ชิ้น เดี๋ยวผมเอาไปแลกก่อนดีกว่ากุญแจ18ชิ้นนะครับ ตรงนี้มันสามารถซื้อกุญแจได้นะ เห็นปะนี้ใช้5ชิ้นนะครับจำนวนใช่ปะ5ชิ้นถูกละ5ชิ้นผมก็ไปแลกมา ผมมี18ใช่ปะใช้5ซื้อได้3ครับผมซื้อมา โอเค ได้2ต่อครับผม อันนี้ของสายฟรีนะไม่ต้องเติมนะครับ เล่นฟรีเอาเท่านั้น แต่ของกุญแจเดือนนี้บอกก่อนของมันค่อนข้างเหี้ยนิดนึง ของแบบไม่ดีเลยอะดูดิ การไม่มีลุ้นเลยซีซั่นที่แล้วมันมีลุ้น LN นะ บวก5ด้วยลุ้น LN บวก5โอ้โหอย่างดี มาซีซั่นนี้เหี้ยจัด โอเคได้มาอีก300ล้านครับผม โอเคหมดละ นี่การ์ดทั้งหมดนะครับผมที่เรา ซื้อมาเมื่อกี้ โอเคงั้นไปทีละชิ้นนะ แต่ไปแบบไวๆ ของพวกนี้ของไม่มีลุ้นเนี่ยเดี๋ยวผมไปแบบไวๆเลยนะ ถ้าของมีลุ้นค่อยมาแบบลีลา เฮ้ยอันนี้อ๋อผมซื้อมา3กล่องก็ถูกละ3กล่องมันก็ต้องได้3ใบมันก็ถูกแล้วครับผม โอเค ของไม่มีลุ้นเคลียร์ไปให้หมดก่อน 140,000นะครับ จะได้อะไรบ้าง ไม่มีแววเลยอ่ะ โอเค กากสุดก่อนละกันอันนี้ ก็เป็นการ์ด กากอยู่นะครับ94เลย3-5ด้วย ถ้ามันซูมก็ถือว่าโหดแล้วนะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยซูมหรอก เปิดปุ๊บมาปั๊บครับผม ไป รอเมาส์หายนิดนึง เผื่อมันอาจจะซูม ปีก็ จะเป็นตัวดีๆก็ได้แต่ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมาหรอก แต่ก็อย่าไปประมาทมัน <laughs> นี่แหละ ขนาดกูไม่ประมาทนะ มันยังไม่ซูมครับผม ถ้ากูประมาทมันจะขนาดไหน ก็ลองไปคิดกันดู อันนี้97แล้ว stat เริ่มได้ลุ้นละ แต่ stat ได้ลุ้นแค่ไหนครับผม การ์ดก็มันก็แค่1-5ก็เท่านั้น ก็แค่นั้นเอง โอเค ไป กูประมาทหมดอ่ะ เห็นปะ เอาไปบวก3ครับผม กูตัวเดิมเลย เมื่อกี้บวก4อันนี้เอาไปบวก3อันนี้3-6มาใบนี้ก่อนดีกว่า อันนี้เป็นการเล่นจากแรงก็ได้ละ แต่มันเอามาขายครับผม ถือว่าเอาเงินละกัน ได้เงินมานะครับ ก็ 4,000 ล้านอ่ะ 4,100 กว่าล้านนะ โอ้โห ดูดิ เหี้ยอะไรเนี่ย ซูมให้กูสักหน่อยก็ไม่ได้หรอกครับ โอเค ใบนี้ครับผม 1-5 เหมือนเดิม ปีดีจัดๆ4 ปีปีดีหมดเลยนะ แต่ตัวดีๆมันจะออกหรือเปล่า แล้วมันจะออกบวก5หรือเปล่า โอ้โห เฮ้ย เหนื่อยใจครับผม กับไอตัวคิดแพ็คนี่มาไอ้สัตว์ สายฟรีไม่มีที่ยืน ถือว่ามันให้เงินมาแล้วกัน เงิน 4,000 ล้านครับผม เก็บมาประมาณเกือบเดือน โอเค ใบนี้ซูมอยู่ครับผม LN มา ไม่ต้องให้กูลุ้น ไอ้เหี้ย นานี่ มาใบสุดท้ายแล้วครับ ใบนี้เป็น ลุ้น LN ปีเดียวเท่านั้นที่แพงที่สุดครับผม LN เป็นไปได้ขออองลี LN ไปบวก5อองลี LN บวก5เท่านั้นครับผมถึงจะรวย เพราะว่าผมจะเอามาเล่นด้วยจริง แต่ซื้อเอาก็ได้ แต่กูอยากเปิดได้ไงมันเท่กว่า ไป LN ครับผมซูมอยู่101 2 ถึง 5พลุมาไฟไหมโอ้พลุธรรมดา ตัวอะไร โอ้เดวิดครับผม โจนาธานหรือเปล่าไม่แน่ใจชื่อมัน ก็ตามนั้นครับผมโอเค แต่มันยังมีพลุมาให้เราตัวหนึ่ง ก็ถือว่าดีอยู่ นิดนึงอะ โอเค นี่ครับผม เดวิด ตัวนี้เลยเดวิด โอเค ก็ได้มาประมาณ 5,000 ล้านได้นะ ของฟรีก็ถือว่าไม่ อย่าพูดว่าไม่ขี้เหร่ก็ไม่ได้เต็มปากครับผม โอเค ก็ดีอยู่ แต่ก็ไม่ได้ดีอะไรมาก ส่วนใหญ่มันก็ล็อกอะ โอเคครับผม ขอเคลียร์ก่อน ประมาณนี้ละกัน เจอกันคลิปหน้าเหมือนเดิม ครับผม โอ้โห อย่างเซ็ง อย่างเซ็งกับแม่งเลยวะ เดี๋ยวมาดูที่มีอะไรให้เปิดอีกบ้างครับผมของฟรี สรุปไม่คุ้มนะครับแพ็คพวกนี้ ไอแพ็คนี้ไม่น่าซื้อเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเงิน300 ล้านนะ ส่วนไอแพ็คนี้ก็ไม่น่าโดน แพ็คเนี้ย ไอแพ็คพวกนี้ไม่ค่อยน่าโดนครับผม 150,000เนี่ยผมว่าไปซื้ออันนู้นดีกว่า ไปซื้ออันที่ผมซื้ออะอย่างต่ำๆ ถ้าเปิดได้ตัวเหี้ยจริงๆนะ ก็คือได้เงินมาแล้ว 4,100 กว่าล้าน 4,000 ล้านนะอย่างต่ำๆคุณได้แน่นอนครับผม แต่ใบนี้ 150,000 ใบเดียวครับผม ถ้าดวงไม่ดีนี่คือมาบวก3อะ 1,000 M ยังไม่ถึงเราได้ซ้ำ ใบนู้นได้เงินแล้วก็ได้ไปลุ้นด้วย โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้า เหมือนเดิม โอเค ไปละ ของรีปิดฉากคมๆ